สวัสดีครับน้องๆที่กำลังเตรียมสอบอยู่นะครับ ก็ได้รับข่าวมาว่าก็มีการเลื่อนนะครับ ก็โชคดีไปที่เราจะได้มีเวลาเหลือนะครับในการเตรียมตัวสอบเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้มีแต่วิชาเดียวเนาะก็นะครับน้องๆก็ต้องอ่านข้อสอบกันหลากหลายวิชาพอสมควรนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันไปด้วยนะครับ แล้วก็ฟังอธิบายไวยากรณ์ต่างๆนะครับ ควบคู่กันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลยนะครับ ลองที่ข้อง่ายๆก่อนนะครับ ก็ค่อยๆขยับไปเป็นข้อยากกัน Which word starts with the same sound as giraffe? เอออันนี้ก็ถามมาแบบนี้นะครับ Which word คำไหนคำไหน คำไหน start with start with แปลว่า เริ่ม เริ่มหรือขึ้นต้นด้วย the same sound same same แปลว่าอะไร เหมือนหรือต่าง เหมือนนะ เหมือนนะครับ เหมือน เหมือนกัน same the same giraffe giraffe นะแสดงว่าเป็นเสียงเจเจเสียง G เสียง G มี มีเกนะครับ มีเสียงเกแล้วก็มีเสียงเจแล้วก็มีเสียง เสียงอะไรครับ เสียงเยอ่าเสียงเยเกเจเยแต่ว่าตัวนี้อยู่ในคำว่า giraffe giraffe ก็เป็นเสียงอะไร เสียง เสียงเจนะครับ เสียงเจไม่ใช่เสียงเกหรือเสียงเจ guitar เป็นเสียงเกไม่ใช่ gentle gentle เป็นเสียงเจนะ gentle เป็นเสียงเจ garden garden เป็นเสียงเก goodbye เป็นเสียงเกไม่ใช่นะครับคำตอบคือข้อข้อสองอ่าโอเคนะครับ เริ่มต้นมาง่าย แต่ได้คำศัพท์นะครับ ได้คำศัพท์ which ขึ้นต้นด้วย which ตามด้วยคำนาม which word คำไหน start with มามาด้วยกันมาคู่กัน start เฉยๆแปลว่า แปลว่า start แปลว่าเร่ง แปลว่าเริ่มนะครับ start with ขึ้นต้นด้วยจุดๆ the same the same แปลว่าเหมือนกัน ข้อสอง which อ่า which มาแล้ว which อะไร which pair of words which pair of words pair แปลว่าคู่ คู่ไหนคู่ใด ของคำศัพท์ has a different beginning sound different เหมือนหรือต่าง ต่าง เมื่อกี้เราเจออะไร เราเจอ same นะเมื่อกี้เราเจอ same same แปลว่าเหมือนนะครับ different แปลว่าต่าง beginning begin แปลว่า เริ่มต้น beginning sound ก็คือเสียงเริ่ม sound sound แปลว่าเสียง คำศัพท์คู่ไหนที่เริ่มต้นด้วยเสียงที่แตกต่างกันนะครับอ่าน้องๆมาจับทีละคู่ useful ตัว U เหมือนกันนะครับ ตัว U เหมือนกันข้างหน้าออกเสียงตัว ตัวอะไรครับ ตัว U useful กับ ugly useful กับ ugly ข้อสอง no กับ night ตัว K เริ่มต้นตัว K ไม่ออกเสียงนะครับ no กับ night เสียงเดียวกัน campfire กับ castle เสียงเคเหมือนกัน เสียงเคกับข้อสี่ cherry กับ chimney เสียงเชเหมือนกัน ดังนั้นคำตอบคือข้อข้อหนึ่งนะครับโอเค ค้างอีกแล้ว